สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดของ iPhone รุ่นใหญ่รุ่นท็อปที่สุดในตอนนี้นะครับสำหรับ iPhone 17 Pro Max เป็นราคาสำหรับเดือนใหม่เดือนกุมภาพันธ์นะครับ เราจะมาเริ่มต้นเดือนใหม่กันด้วย iPhone ที่น่าซื้ออีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็น iPhone ที่ต้องบอกว่าสเปคดีที่สุดในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้งานทั่วไปนะครับ ในเรื่องของกล้อง กล้องหลังให้มา 2 ตัวนะครับ ความละเอียดประมาณ 48 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าก็ให้ความละเอียดเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ iPhone 17 Pro Max ขนาดหน้าจอ 6.9 นิ้วนะครับ วัสดุที่ใช้จัดทำจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ จะต่างจาก 16 Pro Max ที่เป็นไทเทเนียมนะครับ บางท่านชอบไทเทเนียมนะครับ เพราะว่าไม่เป็นรอยได้ง่ายนะครับ ส่วนบางท่านก็ชอบเป็น 17 Pro Max เพราะว่าเป็นรุ่นใหม่แล้วก็มีดีไซน์ที่สวยนะครับ โดยเฉพาะสีส้มเป็นที่นิยมอย่างมากๆนะครับในปี 2026 คลิปวันนี้ผมสรุปรายละเอียดของราคาใหม่ล่าสุดมาให้ดูทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อแบบเครื่องเปล่าไม่ติดโปร มีส่วนลดพิเศษนะครับมาแจกให้ด้วย รวมไปถึงการซื้อแบบเครื่องติดโปรนะครับ แบบไหนที่จะคุ้มแล้วก็น่าซื้อที่สุดคลิปนี้ผมสรุปรายละเอียดมาเล่าให้ฟังทั้งหมดนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูในเรื่องของราคากันเลยนะครับสำหรับ iPhone 17 Pro Max นะครับไปดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone รุ่นนี้อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 5 กุมภาพันธ์ ปี 2026 นะครับมีราคาจากหลายร้านมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกันร้านไหนราคาถูกสั่งซื้อกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 17 Pro Max ร้านแรกร้านนี้ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ มีโปรโมชั่น Last Flash ช่วยเปย์ให้ด้วยนะครับ Lazada ช่วยคุณจ่ายเพื่อที่จะได้ราคาที่ดีขึ้นนะครับ มีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มเติมให้ด้วย จากราคาปกติ 48,900 กดสั่งซื้อวันนี้ลดเหลือ 46,990 บาทนะครับ ถ้าเก็บคูปองได้ 2,000 ราคาก็จะเหลืออยู่ที่ประมาณ 44,990 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินมีหลายแบบให้เราเลือกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายผ่านบัตรเครดิต จ่ายผ่านโมบายแบงกิ้งนะครับ หรือว่าอยากจะผ่อนก็ผ่อนได้ 20 เดือน ผ่อนเดือนละ 2,349 บาทต่อเดือนนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 3 สี ความจุมี 4 ความจุนะครับ เริ่มต้นที่ 256 กิกะไบต์ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับร้านแรกขายโดยทางร้าน Apple นะครับ 6,990 ถ้าเก็บคูปองส่วนลดอาจจะเหลือเพียงแค่ประมาณ 44,990 บาทเท่านั้นนะครับ ดูต่อกันที่ร้านที่ 2สำหรับแอป Lazada iPhone 17 Pro Max นะครับร้านนี้ขายในทางร้าน Studio 7 นะครับ หรือว่า Studio 7 ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ ร้านนี้มีหน้าร้านอยู่ตามห้างสรรพสินค้าด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะได้ราคาพิเศษ แนะนำให้มากดสั่งผ่าน Lazada จะมีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้ด้วยนะครับ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 48,900 นะครับ เก็บคูปองถ้าเก็บได้ 3,000 ก็ลดเหลือเพียง 46,900 นะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถจ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ จ่ายผ่าน mobile banking ได้ สแกนผ่าน QR Code ได้นะครับ อยากจะผ่อนผ่อนกับ Lazada ได้เลย ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada iPhone 17 Pro Max นะครับ ขายโดยทางร้าน iStudio by SPVI นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ ตอนนี้มีโปรโมชั่นเก่าแลกใหม่ให้ด้วยนะครับ สามารถนำ iPhone รุ่นเก่าของเราไป turn นะครับ หรือว่าไปแลกเขาให้ราคาค่อนข้างดีเลยนะครับ ลองกดเข้าไปดูกันก่อน ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 48,900 บาทนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถจ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ จ่ายผ่าน mobile banking ได้นะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้ 10 เดือน ผ่อนเดือนละ 4,890 บาทต่อเดือนนะครับ มีให้เลือก 2 สีความจุมี 4 ความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 17 Pro Max นะครับ จากทางด้านแอป Lazada นำมาให้เลือกกันทั้งหมด 3 ร้านนะครับ จากทาง Apple iStudio แล้วก็ Studio 7 นะครับ ชอบร้านไหนสั่งซื้อกันได้ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับ iPhone 17 Pro Max ร้านแรกร้านนี้ขายในทางร้าน iStudio นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 48,900 นะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถจ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ โอนผ่านทางธนาคารได้ จ่ายผ่าน mobile banking ได้นะครับ อยากจะผ่อนผ่อนกับ Shopee ได้เลย มีให้เลือก 3 สีความจุมี 4 ความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ ส่วนร้านที่ 2 ก็จะเป็นร้านนี้ iPhone 17 Pro Max ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงนะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 48,900 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถจ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ โอนผ่านทางธนาคารได้นะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้ 48 เดือน ผ่อนเดือนละ 1,307 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีความจุ ตอนนี้มีเหลือเป็น 256 แล้วก็1เทราไบต์ท่านไหนที่สนใจนะครับ อยากจะซื้อก็ลองกดเข้าไปดูกันก่อนได้ ซึ่งสินค้าก็เป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นร้านที่ 2 ขายโดยทางร้าน Apple โดยตรงนะครับสำหรับ iPhone 17 Pro Max ปิดท้ายกันที่ iPhone 17 Pro นะครับ เผื่อบางท่านอยากจะเลือกเป็นรุ่นจอเล็กนะครับ ก็จะเป็นร้านนี้นะครับ ขายโดยทางร้าน Apple ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 3,900 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับ อยากจะผ่อนผ่อนได้ 48 เดือน ผ่อนเดือนละ 1,173 บาทต่อเดือนนะครับ มีให้เลือก 3 สีความจุมี 2 ความจุ สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Apple 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ iPhone 17 Pro Max แล้วก็ 17 Pro จากทางร้านแอป Shopee นะครับ ชอบร้านไหนสามารถเข้าไปสั่งซื้อ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ของ Shopee ซึ่งก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ เป็นโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ มาดูกันว่าถ้าเราจะซื้อ 17 Pro Max แบบติดโปรนะครับ ค่ายไหนที่ลดราคาให้น่าสนใจที่สุด เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับ ก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ หรือว่า True dtac 5G iPhone 17 Pro Max ความจุ 256 กิกะไบต์นะครับ สามารถซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 41,200 บาทนะครับ ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 สี ความจุตอนนี้มีเหลือ 3 ความจุนะครับ 256 512 แล้วก็1เทราไบต์นะครับ ส่วนลดมีให้ประมาณ 1,000 บาท แล้วก็จะมีส่วนลดสำหรับคนที่ใช้ dtac มานานนะครับ รับส่วนลดสูงสุด 2,000 ใครสนใจก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับ ที่ศูนย์ dtac Shop นะครับ หรือว่าศูนย์ True dtac 5G ทุกสาขานะครับสำหรับ 17 Pro Max เริ่มต้นที่ 41,200 นะครับ ถ้าใช้ส่วนลดอาจจะเหลือเพียงแค่ประมาณ 39,000 เท่านั้น ค่ายที่ 2 นะครับ ก็จะเป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 17 Pro Max ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 57,900 ซึ่งราคานี้จะเป็นความจุ 1 เทราไบต์นะครับ มีให้เลือกตอนนี้ 2 สีก็คือสีส้มแล้วก็สีน้ำเงินนะครับ ความจุมีเหลือเฉพาะ 1 เทราไบต์เท่านั้น โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกหลายแบบหลายราคา มาดูกันที่แบบแรกนะครับ ก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันซื้อ iPhone 17 Pro Max ได้ที่ราคา 58,700 นะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ โปร 899 ราคา 60,200 โปร 699 ราคา 61,300 ส่วนลูกค้าใหม่นะครับซื้อได้ที่ราคา 58,700 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 1,070 บาท โปร 899 ราคา 60,200 โปร 699 ราคา 61,300 ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับ เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนราคา 58,700 ย้ายค่ายออนไลน์ราคา 58,700 เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับ มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 1,070 บาท โปร 899 ราคา 60,200 ค่าเน็ตล่วงหน้า 535 บาท แล้วก็โปร 699 ราคา 61,300 ค่าเน็ตล่วงหน้า 107 บาทนะครับ ทุกโปรมีสัญญา 12 เดือน สุดท้ายเป็นโปรสำหรับการย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่ซื้อได้ที่ราคา 57,900 นะครับ เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1399 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร 999 นะครับ ราคา 59,700 ทุกโปรมีสัญญา 12 เดือน ส่วนเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 14,900 บาทเท่านั้น ท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขา หรือว่าจะเข้าไปสั่งออนไลน์ที่เว็บไซต์แบบนี้ก็ได้นะครับ มีส่วนลดเพิ่มเติมให้ 1,000 บาท รวมไปถึงถ้าท่านใช้ True มานานนะครับ มีส่วนลดสูงสุด 2,000 ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายนะครับสำหรับการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็จะเป็นของค่าย AIS iPhone 17 Pro Max นะครับมาพร้อมโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับมีให้เลือก 4 ความจุ ราคาเครื่องเปล่า 256 ขายอยู่ที่ 48,900 นะครับ 512 กิกขายอยู่ที่ 56,900 1 เทราไบต์ขายอยู่ที่ 64,900 แล้วก็ 2 เทราไบต์ขายอยู่ที่ 80,900 บาท โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนนะครับสำหรับความจุ 256 กิกะไบต์ซื้อได้ที่ราคา 42,200 นะครับเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1299 โปร 1199 ราคา 42,700 โปร 899 ราคา 44,200 แล้วก็โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 45,300 นะครับทุกโปรมีสัญญา 12 เดือนนะครับนี่เป็นโปรสำหรับลูกค้าใหม่ย้ายค่ายเบอร์เดิมแล้วก็เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนรวมถึงลูกค้าปัจจุบันนะครับใครสนใจสามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขานะครับโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดสำหรับการซื้อ iPhone 17 Pro Max นะครับโปรสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ชอบแบบไหนเลือกซื้อกันได้เลยอยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับกดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิปขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ